ครับ สวัสดีครับก็ ให้ดูนิดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับที่ท่านดอกเตอร์ประวิตรพูดถึง นะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ท่านไปดูในเว็บไซต์ อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้แต่ว่าถ้าจะเฉพาะเจาะจงนะครับ เอ่อ PowerPoint ที่ท่านบรรยายไปแล้วก็ดีที่ผมกำลังจะว่ากันต่อก็ดีนะครับรวมทั้งคู่มือ กิจกรรมสี่ช่วงชั้นที่ท่านถือหนักๆสี่เล่มนะครับท่านเข้าไปตรงนี้ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับด้านกิจการการมีส่วนร่วมก็จะมีสองสำนักสำนักการมีส่วนร่วม ดาวน์โหลด ลงมาได้นะครับ พี ดี เอฟ ไฟล์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็ PowerPoint ต่างๆที่ได้พูดคุยให้ท่านฟังถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับท่านจะเอาไปลองใช้จะไปใช้ในลักษณะไหนก็ได้ผมขออนุญาตลงข้างล่างดีกว่า ตรงนี้รู้สึกจะสูงเกินไปนะครับ ครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจนะครับท่านดอกเตอร์ประวิตรตั้งใจว่าอยากจะมาพบกับท่านทุกรุ่นทั้งสี่รุ่นนะครับแล้วก็ท่านก็ หลีกงานทั้งหมด นะครับให้ความร่วมมือกับสพฐเต็มที่นะครับและโอกาสหน้า นะครับถ้าเป็นไปได้หลังจากคู่มือกิจกรรมสี่ช่วงชั้นของเราไปแยกย่อยเป็นสิบสองชั้นปีแล้วนะครับ อาจจะ ร่วมมือกับสพฐอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเดินสายไปพบปะกับพวกท่าน ประเมินดูว่าสิ่งที่ท่านทำไปเป็นยังไงบ้าง นะครับลองไปจัดกิจกรรมต่างๆนะครับก็อาจจะได้มาทบทวนแล้วก็ดูว่าเราจะสร้าง จิตสำนึก ในการมีส่วนร่วมในการสร้างพลเมืองได้แค่ไหนอย่างไรครับ ผมก็จะพยายามใช้เวลาให้ไม่เกิน สิบโมงครึ่งตามที่กำหนดกันนะครับแต่สไลด์ก็มีเยอะท่านดู เร็วๆแล้วกันไม่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันหาไม่ยากพอได้เว็บไซต์แล้วนะครับแล้วก็ไปดูได้นะครับท่านอาจจะสงสัยคำถามแรกเลยก็ได้แต่หลายท่านก็คงจะเคย มีใครเคยพบปะพูดคุยกันไหมฮะกับผมช่วยยกมือหน่อย เคยฟังบ้างไหมครับ มีมีนะฮะหนึ่งสองสามท่านโอเคครับ ครับนับเกินแล้วยังได้แค่สามเพราะฉะนั้นผมพูดได้อย่างสบายเพราะท่านมีใครไม่เคยเห็นหนังสือคู่มือจัดกิจกรรมสี่ช่วงชั้นบ้างครับช่วยยกมือหน่อย โอ้โหเยอะเพราะดร.วัฒนาก็บอกงี้ที่จริงพวกผมทำไปค่อนข้างที่จะหลายครั้งหลายรุ่นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ อาจารย์เยอะกว่าที่พวกผมจะมีพลังที่จะไปทำได้พนักงานมีแค่ สองพัน กว่าคน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะด้านกิจการการมีส่วนร่วมเราก็มีไม่มาก ไม่ไม่มากนักในจังหวัดหนึ่งก็จะมีสัก สองสาม คนรับผิดชอบงานการมีส่วนร่วม นะครับพนักงาน สองพัน กว่าคนแบ่งเหลือก็จะเหลือไม่ถึงสักห้าร้อยคนจะเป็นเรื่องของส่วนร่วมที่ผมรับผิดชอบท่านอาจจะสงสัย ถ้าท่านฟังแล้วก็คงไม่สงสัยว่าแล้วกกตเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะครับก็ต้องไปดูรัฐธรรมนูญซึ่งเขียนไว้ สองสามหกอนุ แปดแต่ท่านก็บอกเอ้ยรัฐธรรมนูญสิ้นสุดไปแล้วไม่ใช่เหรอครับถูกต้องครับแต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ มาตราสิบอนุสิบสี่ก็ยังบอกอยู่เหมือนกับที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ละครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มากำหนดให้กกตมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการทำงานอย่างนี้แหละครับหนุนเสริมหนุนใจหนุนงานนะครับส่งเสริมสนับสนุนประสานงานหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐราชกิจนะครับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับรวมทั้งองค์การเอกชนในเรื่องของการให้ความรู้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสร้างการมีส่วนร่วมในทางการเมืองเพราะฉะนั้นเราจะสร้างอย่างไรจบของท่านดร.ประวิตรว่าการสร้าง awareness การสร้างจิตสำนึกของคนจะทำกันอย่างไรนะครับผมพูดเร็วๆก็จะมีของรางวัลอยู่ที่ท่านเห็นนะครับถ้าใครเอาอย่างนี้กติกาคือถ้าใครยกมือก่อนตอบก่อน ก็ได้รางวัลไปเลยนะครับเอามาไม่มากไม่น้อยละครับสักสิบกว่าท่านนะครับเพราะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับครับนี่ก็เป็นงานที่เราจะต้องทำนะครับซึ่งทำแบบนี้ท่านก็สงสัยว่ามีความชัดเจนไหมนะครับตั้งแต่ผมทำงานมาผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีความชัดเจนเป้าหมายทิศทาง แนวทางชัดเจนไม่อย่างนั้นก็จะสเปะสปะว่า ครู สอนไม่รู้อะไรตั้งเยอะแยะแล้วแต่ละกระทรวงทบวงกรมก็ลงมาฝากความหวังไว้ที่ครูสพฐนะครับเป็นความหวังก็ไม่รู้จะทำอะไรของผมบอกง่ายๆนะครับการสร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมเป้าหมายชัดเจนหนึ่งเป้าหมายนะครับแต่หลายๆแนวทางนะครับ มันอาจจะเป็นแนวทางอันนี้ก็ไปเอาของแบงก์มานะครับห้าแนวทางสร้างความผูกพันองค์กรเราก็พยายามหาหลากหลายรูปแบบนะครับทางเลือกทางลอกทางตันทางแก้ทางอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับด้านกิจการการมีส่วนร่วมของผมก็บอกส่วนหนึ่งนะครับเราก็พยายามที่จะสร้างประชาชนให้ตื่นรู้ นะครับ Active Citizen ดร.วัฒนาคงเล่าให้ฟังแล้วล่ะครับมี Civic Education มี Democratic Citizenship Education ซี ดี อี นะครับเราร่วมงานกับที่จริงเอาหนังสือมาโชว์นะครับ ยู เอ็น ดี พี ก็ดีนะครับร่วมงานกับมูลนิธิต่างๆก็เยอะแยะดร.วัฒนาก็คงโชว์แล้วนะครับเล่มนี้ Civic Education การศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองระหว่างกกต.กับ ยู เอ็น ดี พี อันนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านรู้เรามีองค์ความรู้ที่เอามาจากต่างประเทศนะครับแม้แต่บทบาทสตรี เราก็ไม่ได้ละเลยเพิ่มบทบาทสตรีในการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ ยู เอ็น ดี พี เขาก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็นำตัวอย่างนำแนวความคิดของต่างประเทศเข้ามาใช้นะครับตรงนี้แหละครับก็จะเห็นว่าเราสร้างประชาชนให้ตื่นรู้อยู่ร่วมรวมบุญหนุนเสริมแล้วก็เติมเต็มงานต่างๆนะครับก็เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเราเลือกการเลือกเกิดไม่ได้ได้มันไม่ใช่สิทธิ์นะครับแต่เลือกเส้นทางชีวิตนะครับเป็นสิทธิ์ของทุกท่านทุกคนอาจารย์ที่จะไปเลือกเส้นทางที่จะสอนจะไปพูดคุยยังไงนะครับก็สามารถที่จะทำได้โดยอิสระเสรีภายใต้การเมืองการปกครองแม้แต่ในระบอบปัจจุบันนี้ที่เราบอกว่ากำลังหวัง สร้างปฏิรูปการเมือง เพื่อประชาธิปไตยที่ที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะไปพูดไปคุยหน้าที่พลเมืองมันไม่ได้ขัดอะไรเลยมันเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับด้านส่วนร่วมที่ผมรับผิดชอบนะครับก็คือเรื่องของการให้การศึกษาพัฒนาพลเมืองนะครับเพื่อจะสร้างประชาธิปไตยให้สมบูรณ์ ในเร็ววันนี้นะครับเราก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือนะครับช่วยกันร่วมแผ้วถางสร้างพลเมืองไทยให้เป็นพลเมืองโลกตามที่ท่านดร.ประวิตร รัตนเพียรได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้ประชาธิปไตยผมจำลองต้นไม้ต้นนี้จากหนังสือของอาจารย์วิสุทธิ์โพธิแท่นหนึ่งเล่มแนวคิดพื้นฐานการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับรวบรวมตำรามา สามสี่ร้อย เล่มทั่วโลกนะครับโดยสรุปก็คล้ายๆที่ท่านดร.ประวิตรว่าไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของรากฐานเรื่องของตรงนี้ก็คือวิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตที่เป็นประชาธิปไตยหลักเกณฑ์หลักการประชาธิปไตยนะครับก็จะเป็นเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพนี่ไม่ซ้ำนะครับท่านก็ว่าไปแล้วก็จะเป็นส่วนที่รำเรียงสิ่งต่างๆเข้าไปสู่สถาบันทางการเมือง ที่มีอยู่ไม่ว่าจะนิติบัญญัติบริหารตุลาการ นะครับองค์กรอิสระปปชกกตผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ตรวจเงินแผ่นดินนะครับรวมทั้ง องค์กรอื่นๆที่จะมาช่วยกันเสริมเติมเต็มประชาธิปไตยนะครับก็จะเห็นได้ว่าสำคัญที่สุดที่ผม วาดรูปนี้ออกมานะครับว่าจะต้องมี วิถีชีวิตก็คือรากที่จะทำให้ลำต้นยังอยู่ได้ให้ผลิดอกออกผลออกมาได้รากฐานของประชาธิปไตยวิถีชีวิตประชาธิปไตย ผมเรียกง่ายๆที่อาจารย์วิสุทธิ์เขียนในเล่มนั้นนะครับเป็นบัญญัติสิบประการก็เลยมีรากแก้วอยู่สิบเส้นนะครับ มีใครพอจะจำได้สักข้อไหมฮะที่เคยฟังมาช่วยยกมือหน่อยช่วยยกมือหน่อยประชาธิปไตย วิถีชีวิตประชาธิปไตยเดี๋ยวคุณเล็กจะช่วยแจกรางวัล ถ้ายังไม่มีถ้ายังรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจมีไหมฮะเอา ก็ยังไม่แจกไม่เป็นไรนะครับมีเหตุผลเคารพตนเคารพท่านอดกลั้นในความแตกต่างตกลงกันอย่างสันติวิธีรู้จักมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่ลืมเรื่องสิทธิหน้าที่ทำดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีอุดมการณ์ร่วมคือประชาธิปไตยแน่วแน่เห็นแก่ประเทศชาติแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองเป็นพื้นฐานที่ สิ่งเหล่านี้สิบประการคือพื้นฐานประชาธิปไตยที่เป็นสากลท่านจับตรงไหนมาก็ใช่ทั้งนั้นเหมือนช้างละครับท่านจะลูบไปตรงไหนแล้วก็บอกช้างเป็นแบบนี้ก็ถูกทั้งนั้นบางทีสังคมศาสตร์ก็เป็นอย่างนี้แต่รูปนี้ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ ยกมือหน่อยยกมือตอบมีอะไรต้นไม้นี่มันมันเป็นอะไรมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง อ่าขาดอะไรครับ ไหนนะครับอ่าครับขาดรากแก้วอ่าช่วยอ่าเอาอะไรดีเอาเอา กล่องกระดาษครับขาดรากแก้วเพราะฉะนั้นสองท่านเลยเอา เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยของเราจึงจะต้องมีปัญหาอุปสรรคจะต้องมาปฏิรูปจะต้องเข้าสู่วงจรอุบาทเดี๋ยวผมค่อยให้ดูวงจรอุบาทว่ามันเป็นยังไงนะครับครับเราก็เลยอยากจะเชิญชวนท่าน นะครับซึ่งเป็นคนให้ความรู้ สร้างเยาวชนนะครับทำอย่างไรเราจะช่วยกันปลูกความรู้ปลูกความคิดปลูกวิถีชีวิตประชาธิปไตยนะครับสร้างพลเมืองไทยสร้างวินัยอาสาสร้างคุณค่าให้กับประชาชนประชาธิปไตยอยู่ที่ไหนครับไกลหรือเปล่าครับ อยู่ไม่ไกลเลยแค่หายใจก็ได้ยินแล้วไหมฮะ ได้ยินนะครับคล้ายๆกับนิพพานนะอยู่ไม่ได้อยู่ไกลแล้วครับหายใจก็ได้ยินอยู่ที่ตัวเราเองถ้าเรามีวิถีชีวิตแบบที่ว่าสิบประการมากน้อยแค่ไหนตรงนั้นก็จะทำให้บอกว่าเรา เองมีลักษณะที่จะเข้าสู่ประชาธิปไตยได้มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์วิสุทธ์ชอบพูดเช่นนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีองศามีดีกรีมีระดับของมันว่าจะเป็นประชาธิปไตยได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเรามีมากก็จะเข้าสู่ประชาธิปไตยได้มากนะครับนี่ครับหนังสือตำราเยอะแยะนะครับที่ผมเอามานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะท่านน่าจะรู้จักดีท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาท่านวิชัยนะครับท่านก็เขียนเรื่องนี้นานยังเขียนนานแล้วนะครับเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ละครับมาประยุกต์แล้วก็มาพัฒนาการร่วมกันกับองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ ไปดูงานต่างประเทศประเทศสวีเดนที่ท่านอาจารย์ที่ท่านดอกเตอร์ประวิตรเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้ครับ ประชาธิปไตยร้อยกว่าปี นะครับมีพรรคการเมืองอยู่ร้อยกว่าปีแล้วใครจะตั้งพรรคการเมืองง่ายๆไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องไปอะไรตั้งกันขึ้นมาได้เลย นะครับเลือกตั้งวันเลือกตั้งนะครับก็มีอยู่วันเดียวเหมือนกันแต่ลงคะแนนล่วงหน้าได้สิบแปดวันก่อนวันเลือกตั้ง นะครับประชากรมีประมาณไม่ถึงสิบล้านคน เก้าจุดเจ็ด ล้านคน แต่พิมพ์บัตรเลือกตั้งประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านใบ เป็นประเทศไทยเป็นไงครับ ทุกวันนี้กกต.ก็ยังมีข้อหาเป็นจำเลยบอกทำไมพิมพ์บัตรเลือกตั้งเยอะเหลือเกินคนมีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณสี่สิบกว่าล้านทำไมเราพิมพ์บัตรไว้ห้าสิบกว่าเพราะว่าในแต่ละบัตรแต่ละเล่มเนี่ยเราทำเป็นรูปเล่มใช่ไหมยี่จำนวนเล่มเนี่ยมันต้องแจกเต็มเล่มมันจะไปแจกครึ่งก็ไม่ได้แล้วหน่วยเลือกตั้งสมมติมีเศษหนึ่งแล้วก็ต้องให้ทั้งเล่มยี่สิบห้าใบก็โอเคทั้งเล่ม เราต้องสำรองไว้ว่าเผื่อคนมาใช้สิทธิ์ครบ นะครับ จะต้องมีบัตรสำรองเผื่อเผื่อบัตรไม่พอก็โดนเล่นงานเพราะฉะนั้นก็จะเผื่อไปสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นก็บอกว่าเราเตรียมจะทุจริตหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่หรอกครับท่านเองทำงานกับเราก็จะรู้นะครับ สวีเดนเนี่ยเขาสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้สิบแปดวันไปถึงวันนี้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะครับพรุ่งนี้ ถึงวันเลือกตั้งแล้วไม่พอใจไปขอใช้สิทธิ์ยกเลิกของเก่าได้ น่าทึ่งไหมฮะ แปลกไหม ถ้าเป็นประเทศไทยเป็นยังไงไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ขอไปยกเลิกแล้วก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่ ก็ไม่ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านบอกยูนิคแต่ละประเทศการเลือกตั้งก็จะมีความแตกต่างกันนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาช่วยกัน ฟัง สมาชิกสภาปฏิรูปว่าจะปฏิรูปกันยังไงนะครับ เอ่อเราเองก็พยายามที่จะสร้างเยาวชนนะครับโดยวิถีลูกเสืออีกทางหนึ่งนะครับเพราะลูกเสือก็จะมีลักษณะของอาสาจิตอาสานะครับนี่เป็นลักษณะของลูกเสืออเมริกันนะครับแล้วก็มี เอ็น ไอ เอ็ม โอ ยู ของเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่านี่คือสิ่งที่ด้านส่วนร่วมปรารถนานะครับเรามีความปรารถนาผมใช้คำว่าจำปรารถนาท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตใช้อย่างนั้น need นะครับไม่ใช่ want เราอยากจะเห็นประชาธิปไตยของเราสมบูรณ์ยั่งยืนนะครับเราก็ต้องปรารถนาการทำงานร่วมกันในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยเหลือของผม สองพัน คนโรงเรียนของท่านเท่าไหร่ สองสามหมื่น โรงเรียนในประเทศไทย พูดจนผมตายไปเนี่ยมันก็ยังไปได้ไม่ถึงสักกี่คนแต่ว่าท่านไปสอนบุตรหลานท่านไปสอนเด็กๆเยาวชนมันไปได้ไกลกว่านะครับเอ่อเราก็อยากจะช่วยอยากจะหาคนช่วยช่วยคิดนะครับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าท่านนะครับคู่มือที่แจกก็คือทางอาจารย์พนมทีมงานอาจารย์วันเพ็ญอาจารย์สุคนและอีกหลายๆท่านท่านวินัยรอดใจดอกเตอร์สุชาติเคยไปช่วยคิดตั้งแต่เริ่มเริ่มต้น นะครับแล้วออกผลิตผลตรงนี้มาเพียงแต่ว่าตอนนั้นมันยังเราทำได้น้อยพอ คสช.บอกให้ใช้วิชาหน้าที่พลเมืองก็ไปคุยกับดรกมลรัตน์ขายบอกเอาอย่างนี้ ในเวลาเร่งด่วนภายในเทอมสองจะใช้ลองอันนี้ ทางดรประวิตรก็เลยบอกเร่งให้มาทำ guideline book guidebook ที่แจกมาเป็นคู่มือท่านไปดูคู่กันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอาจารย์บรรเพ็ญอาจารย์สุคนจะมาชี้ให้เห็นว่าท่านดูตรงไหนดูตรงไหนเดี๋ยวผมอาจจะพูดนิดนึงก่อนจะส่งไม้ต่อนะครับเราอยากจะให้คนช่วยกันคิดนะครับคบกันให้ได้ใจนะครับเชิดชูพลเมืองไทยช่วยชูประชาธิปไตยให้สมบูรณ์เราก็ต้องการเพื่อนร่วมทางในการทำงานด้วยกันนะครับเพื่อนร่วมทางนั้นก็อยากจะให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเข้าถึงแก่นคุณค่าเข้าหาความเป็นธรรมนะครับนำพาประเทศไทยให้ไปเป็นประชาธิปไตยที่เราต้องการทำของยากๆให้มันง่ายๆทำของคว่ำให้หงายนะครับทำของยากให้ง่ายนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามที่จะสรุปโดยที่มีบันทึก เอ็ม โอ ยู ท่านเลขาก็พูดแล้วนะครับ ท่านประวิตรก็ได้พูดไปแล้วอันนี้ก็ เอ็ม โอ ยู ก็ไปดาวน์โหลดได้เหมือนกันถ้าท่านสงสัยดาวน์โหลดได้เว็บเว็บไซต์ที่ว่านะครับจะได้ความครบถ้วนนะครับภาพวันนั้น สิบเก้า สิงหานะครับที่มีการลงนามร่วมกัน ในช่วงที่ ท่าน ดรสุทธศรีเป็นทำหน้าที่ปลัดทำหน้าที่ปลัดกระทรวงทำหน้าที่รัฐมนตรีนะครับก็จะมีทั้งสพทมีทั้ง ทางสพทท่านดรกมลก็ได้มอบหมายให้ท่านโรจนะนะครับท่าน ทางอาชีวะทางก